เรากลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วที่เราเจอกัน ครูชื่อครูแม็กคิดว่าหลายคนน่าจะจำกันได้แล้ว แต่จำได้ไหมว่า 3 ครั้งก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องอะไรไปบ้างลืมไปหมดแล้วสิ ครั้งแรกเราพูดถึงวิทยาการของข้อมูลว่ามันคืออะไรมีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างแบบภาพรวมเนาะครั้งที่ 2 เราพูดถึงเรื่องของการ เก็บรวบรวมข้อมูล ว่าควรเก็บที่ไหนจากแหล่งไหนเก็บมาแล้วต้องทำอะไรบ้างและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงการสำรวจข้อมูลนะครับมาในสัปดาห์นี้เราจะพูดถึงเรื่องต่อมาครับผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับคือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นขั้นตอนที่จะทำให้เข้าใจเชิงลึกถึงข้อมูลแตกต่างกับครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยทำแผนภาพขึ้นมาเพื่อมองภาพรวมของข้อมูลแต่วิเคราะห์คือทำให้เข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับข้อมูลเช่นความสัมพันธ์ต่างๆรูปแบบต่างๆแนวโน้มที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจหรือตอบคำถามตอบสมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับ จึงกล่าวได้ว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเป็นการเปลี่ยนข้อมูลที่เรามีทั้งหมดให้เกิดคุณค่าจริงๆโดยการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมาใช้ประโยชน์นี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองครับ การวิเคราะห์ข้อมูลทำได้ยังไงบ้างเรามาดูนี่ครับผมคำถามที่จะเกิดการวิเคราะห์ข้อมูลโดยส่วนมากแล้วเนี่ยมนุษย์หลักๆจะใช้ชีวิตหรือทำงานดำรงชีวิตต่างๆมักจะเกิดคำถาม3อย่างนี้ขึ้นมาเสมอ คำถามอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นและควรทำอะไร สังเกตไหมครับว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยถามคำถามพวกนี้บ่อยมาก ทำอะไรอยู่ จะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะ ซึ่ง3คำถามเนี้ยสามารถใช้การวิเคราะห์ทั้งหมด3รูปแบบเพื่อตอบคำถามได้ คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นสามารถใช้การวิเคราะห์เชิงพรรณนา ในการตอบคำถาม คำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นสามารถใช้การวิเคราะห์เชิงทำนายในการตอบคำถาม และคำถามที่ถามว่าควรจะทำอะไรจะใช้การวิเคราะห์เชิงแนะนำในการตอบคำถาม เห็นไหมครับ ทั้ง3คำถามสามารถตอบได้ด้วยการวิเคราะห์ทั้ง3แบบ สำหรับในวันนี้นะครับผม ครูเนี่ยจะพูดถึงการวิเคราะห์แบบแรกก็คือการวิเคราะห์เชิงพรรณนาอย่างเดียวเท่านั้นส่วนอีก2แบบที่เหลือเดี๋ยวจะพูดถึงในคาบต่อไปละกัน อดใจรอนิดนึงเนาะ แบบแรกครับผมการวิเคราะห์เชิงพรรณนา การวิเคราะห์เชิงพรรณนาคืออะไร การวิเคราะห์เชิงพรรณนาเนี่ยเป็นรูปแบบพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่ออธิบายลักษณะของข้อมูลที่ได้รวบรวมมาครับผมโดยใช้การคำนวณค่าทางสถิติคณิตศาสตร์พื้นฐานต่างๆเชื่อมโยงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะใครที่ไม่ชอบเลขต้องตั้งใจฟังหน่อยนะครับผม การวิเคราะห์ประเภทนี้ จึงเป็นรูปแบบที่นำมาใช้สำหรับการมองภาพรวมของข้อมูลแต่จะมองภาพรวมแบบละเอียดกว่าการสำรวจข้อมูลแล้วนะครับผม มาดูกัน การวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับผมวิธีที่ 1 คือการหาสัดส่วนและร้อยละ เป็นการจัดข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับผมให้เป็นระเบียบหมวดหมู่ ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการนำข้อมูลไปใช้ และง่ายต่อการสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจัดในรูปของเศษส่วนก็ได้ ทศนิยมก็ได้ ร้อยละหรือแผนภูมิก็ได้นะครับผมการคำนวณหาเศษส่วนหรือร้อยละเนี่ย ถ้าใครลืมมันสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผม จากสูตรนี้ก็คือ สิ่งที่เราสนใจ ส่วนด้วยข้อมูลทั้งหมดที่มีอาจจะยังไม่เข้าใจ เรามาดูตัวอย่างกันครับผม ตัวอย่างการหาสัดส่วนและร้อยละของข้อมูล ตัวอย่างครับเขาบอกว่าการสำรวจเข้าศึกษาต่อของโรงเรียนแห่งหนึ่ง พบว่ามีนักเรียนไม่เข้าศึกษาต่อ 100 คน จากนักเรียนทั้งหมด 400 คน ถ้าสนใจจำนวนนักเรียนที่ไม่เข้าศึกษาต่อเนี่ยว่าคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่หรือร้อยละเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับผมสิ่งที่เราสนใจคืออะไร ก็คือจำนวนนักเรียนที่ไม่ศึกษาต่อถูกไหมมีกี่คนก็ 100 คนก็จะเขียน 100 ข้างบน ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ในที่นี้จำนวนนักเรียนทั้งหมดมีทั้งหมด 400 คน เพราะฉะนั้น 400 จะอยู่ข้างล่าง ได้เป็น 100 ส่วน 400 ตัดเศษส่วนให้เรียบร้อยครับผม สุดท้ายจะเหลือออกมา 25 หรือจะเรียกได้ว่าร้อยละ 25 หรือ 25%นั่นเอง การหาเศษส่วนหรือร้อยละเนี่ยจะทำให้เห็นภาพรวมของข้อมูลเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถทำร้อยละ 25 หรือ 25%เนี่ยเป็นรูปแบบกราฟก็ได้ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจมากขึ้นเนาะ นี่คือการวิเคราะห์เชิงพรรณนาแบบแรกครับผม แบบที่ 2 การวิเคราะห์เชิงพรรณนาโดยการวัดค่ากลางของข้อมูล ค่ากลางของข้อมูลคืออะไร ค่ากลางของข้อมูลนั้นใช้เพื่อหาค่าที่เป็นตัวแทนของชุดข้อมูลทั้งหมดทำให้สะดวกต่อการจดจำครับผม หรือสรุปเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ แบบรวดเร็ว ค่ากลางที่นิยมใช้ในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันครับผม ได้แก่ค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน และฐานนิยม คุณไหมว่าได้เรียนในวิชาคณิตศาสตร์ ค่าพวกนี้ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับผม แต่อาจจะลืม เดี๋ยวครูมาทบทวนให้ในวันนี้เนาะ มาดูไปทีละค่าครับผม การวัดค่ากลางของข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ยคือค่าที่เกิดจากการเฉลี่ยของชุดข้อมูลทั้งหมดนะครับผม ก็คือการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันและหารด้วยจำนวนข้อมูล มีสูตรในการหาคือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n โดยที่ x bar หมายถึงค่าเฉลี่ยที่ต้องการ sigma x หมายถึงผลรวมของข้อมูลทุกๆจำนวน มีทั้งหมด 10จำนวนก็เอา 10จำนวนนั้นมารวมกัน มีทั้งหมด 20จำนวนก็เอา20จำนวนนั้นมารวมกันและ n หมายถึงจำนวนข้อมูลทั้งหมด ตัวอย่างเช่นครูมีข้อมูลหน้าตาอย่างนี้มี 15 19 14 13 11 ตึ๊ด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 ว่ากันไปใช่ไหมครับครูอยากหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลนี้ครูก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน บวกกันได้ทั้งหมด 124 ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือด้านล่าง มีทั้งหมดกี่จำนวน 10จำนวน เพราะงั้นก็จะกลายเป็น 124 ส่วนด้วย10 ค่าเฉลี่ยออกมาจะเท่ากับ 72.4 นี่คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลครับผมใช้ว่า 72.4 ว่าแทนชุดข้อมูลของชุดนี้ก็ได้ เนาะนี่คือการวิเคราะห์เชิงพรรณนาครับผมค่าเฉลี่ย อย่างที่2ครับผมค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานคืออะไรค่ามัธยฐานคือค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้นนะครับผม เมื่อได้เรียงลำดับตั้งแต่น้อยไปหามากหรือว่ามากไปหาน้อยก็ได้ แล้วเอาค่าตรงกลางของข้อมูลนั้นมาใช้งาน อย่างเช่น จากข้อมูลเดิมลักษณะอย่างนี้มันยังไม่ถูกเรียงลำดับถูกไหมฮะ ครูขอเรียงลำดับมันหน่อยครูเรียงจากน้อยไปหามากก็เรียงมาเป็น3 4 5 8 9 11 13ตืดๆจนถึง19ทั้งหมด10ค่าเท่าเดิมเนาะ ค่ามัธยฐานคือค่ากึ่งกลาง จากข้อมูลชุดที่ครูเรียงมาใหม่เนี่ยค่าที่อยู่กึ่งกลางคือค่าใดครับ ตอบได้ไหม น่าจะง่ายเนาะคือ13ใช่ไหมครับเราก็เลยนับ13ว่าเป็นค่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้นั่นเองนะครับผม ค่าที่3ครับผมค่าฐานนิยมอันนี้ง่ายมากเลยครับผมแทบจะไม่มีการคำนวณอะไรเลย ค่าฐานนิยมหมายถึงค่าของชุดข้อมูลที่มี ซ้ำกันมากที่สุดหรือข้อมูลที่มีความถี่กันมากที่สุดตัวอย่างเช่นข้อมูลเดิมเนาะ จากข้อมูลชุดนี้ มีข้อมูลไหนบ้างที่มันซ้ำกัน เห็นไหม จะมีข้อมูลที่ซ้ำกันคือเลข15คือมีตรงนี้กับตรงนี้2ที่ เลขอื่นเนี่ยมีที่เดียวหมดเลยเราจะนับได้ว่า15เนี่ยคือฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับผม แต่ ในบางข้อมูลของบางข้อมูลเนี่ยฐานนิยมอาจจะมีหลายค่าก็ได้ อย่างเช่นมี14 2ค่าเหมือนกันฐานนิยมก็จะกลายเป็น15และ14มี13 2ค่าเหมือนกันฐานนิยมก็จะกลายเป็น15 14 13อย่างเงี้ยหรือฐานนิยมอาจจะไม่มีเลยก็ได้ก็คือไม่มีข้อมูลซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ฐานนิยมควรเลือกใช้ให้ถูกนะครับว่าควรใช้ตอนไหน แต่ค่ากลางของข้อมูลเนี่ยมันมีทั้งหมด3แบบถูกไหม แล้วเราควรใช้แบบไหนเพื่อแทนจำนวนของข้อมูลทั้งหมดล่ะ เรามาดูกันครับผมโดยทั่วไปเนี่ยค่ากลางของข้อมูลที่จะนำมาใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะนิยมใช้ค่าเฉลี่ยเพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมีการคำนวณด้วยข้อมูลทุกๆตัวแต่มันมีแต่อยู่ถ้าข้อมูลเนี่ยมีค่าแตกต่างกันมากจนเกินไป จะทำให้เกิดค่าเฉลี่ยที่ผิดพลาดขึ้นได้ นะครับผมนี่คือข้อแม้ของค่าเฉลี่ยเนาะค่ามัธยฐานมักจะใช้กับข้อมูลที่มีความแตกต่างกันของข้อมูลมากๆอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายต่อไปเนาะฐานนิยมมักใช้สำหรับข้อมูลที่มีความถี่ของข้อมูลสูงมากๆนะครับผม3แบบ3ค่าเลือกใช้ต่างกัน บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเกิดการผิดพลาดได้ต่อเมื่อมีค่าแตกต่างกันมากๆเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีการวัดการกระจายของข้อมูลเข้ามาเพื่อจะทดสอบดูว่าข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมีการกระจายของข้อมูลหรือว่าค่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ซึ่งการวัดการกระจายเนี่ยสามารถวัดได้2แบบด้วยกันครับผมแบบแรกเขาเรียกว่าพิสัย พิสัยหมายถึงอะไรพิสัยหมายถึงการหาการกระจายโดยการนำข้อมูลที่มีค่ามากที่สุด ลบกับข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด เพื่อได้เป็นช่วงของการกระจายของข้อมูล ตัวอย่างเช่น ในชุดข้อมูลของครูมีข้อมูลที่มากที่สุดอยู่ที่ 1 ล้าน และน้อยที่สุดอยู่ที่ 1 ลบกันปุ๊บจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 99999 ถูกไหมฮะ แปลว่านั่นแหละคือพิสัยของข้อมูลชิ้นนี้ค่อนข้างกว้างเนาะนะครับพิสัยเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ที่ใช้กันจริงๆ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคืออะไร เป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล และมีค่าเป็นบวกเสมอ สามารถวัดค่าการกระจายของข้อมูลได้ดีกว่าพิสัยเป็นอย่างมากนะครับผม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมีค่าน้อยหรือใกล้เคียงศูนย์แปลว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายค่อนข้างน้อย แต่ถ้าส่วนเบี่ยงเบนนั้นมีค่ามาก หรือสูงมากๆเลย แปลว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายค่อนข้างมาก ครูยกตัวอย่างครับผม รูปทางด้านขวาเห็นได้ว่าเป็นรูประดับความสูงเนาะ ข้อมูลทั้งสองอันน่ะมีค่าเฉลี่ยเท่ากันคือ 180 เซนติเมตร เห็นไหมฮะ ค่าเฉลี่ยเท่ากัน แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น รูปบนมีตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนที่สูงมากๆ แต่รูปล่างระดับความสูงของคนแต่ละคนค่อนข้างเท่าไหมเท่ากันเนาะ ดูที่ดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ หรือ SD ของรูปบนเนี่ยอยู่ที่ 22 เยอะไหม ไม่รู้ว่าเยอะป่ะ แต่ดูรูปล่าง SD ของรูปล่างอยู่ที่ 3 เอง เห็นไหมครับว่าถ้า SD น้อยเนี่ยแปลว่าข้อมูลค่อนข้างเกาะกลุ่มกัน แต่ถ้า SD เริ่มเยอะ แปลว่าข้อมูลอาจจะมีการกระจายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นข้อมูลของรูปชุดบนเนี่ยควรใช้ค่าเฉลี่ยเป็นค่ากึ่งกลางไหม ไม่เนาะ แต่ข้อมูลของรูปชุดล่างเนี่ยสามารถใช้ค่าเฉลี่ยเป็นรูปกึ่งกลางก็ได้นะครับ ส่วนเป็นมาตรฐานเนี่ยมีสูตรของการหาค่า SD ได้ทั้งหมด 2 สูตรด้วยกัน คำนวณเยอะนิดนึงเนาะนะครับ สูตรที่ 1 SD จะเท่ากับ square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย n ลบ1หลายๆ คนน่าจะรู้จักเนาะครับ ค่อนข้างยากนะ มี square root ขึ้นมาด้วยกับสูตรที่ 2 สูตร SD เท่ากับ square root n sigma x กำลัง2ลบด้วย sigma x ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย n คูณกับ n ลบ1ทั้ง 2 สูตรเนี้ยสามารถหาค่า x SD ได้ทั้งคู่เลย แล้วแต่การเลือกใช้นะครับผมว่าจะใช้กับสูตรไหนในการคำนวณนะครับ โดยที่สูตรเนี่ยความหมายของแต่ละตัวคืออะไร SD หมายถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน x หมายถึงข้อมูล ข้อมูลตัวที่ 1 ข้อมูลตัวที่ 2 ข้อมูลตัวที่ 3 ข้อมูลตัวที่ 4 ไปเรื่อยๆจนถึงข้อมูลตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลของเรามีหลายค่ามากๆ ก็ต้องแทนค่า x เข้าไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับ x bar ในที่นี้หมายถึงค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเรารู้วิธีการคำนวณไปแล้วเนาะจากก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ n หมายถึงจำนวนข้อมูลทั้งหมด การวัดการกระจายของข้อมูลนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เรื่องสูตรเรื่องการใช้งานสูตรเราลองไปแทนค่าเองดูนะครับผม หรือลองหาตัวอย่างต่างๆในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมดูได้นะครับ เรื่องต่อมาครับผม การหาความสัมพันธ์ของชุดข้อมูล คืออะไร เป็นการวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์เชิงเส้นระหว่างข้อมูล 2 ชุดครับผม ซึ่งจะบ่งบอกถึงทิศทางของความสัมพันธ์ ระดับความสัมพันธ์ โดยต้องมีการสร้างแผนภาพการกระจายของข้อมูลขึ้นมา เพื่อวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ด้วยนะครับผม แผนภาพการกระจายคืออะไรยังจำได้ไหม คือแผนภาพของข้อมูลของ2ข้อมูลเนาะว่ามีความสัมพันธ์กันขนาดไหนนะครับผม ทิศทางของความสัมพันธ์เนี่ยสามารถพิจารณาได้2กรณีก็คือ ความสัมพันธ์เชิงบวก หมายความว่า สิ่งที่สนใจทั้งสองนั้นมีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในทางเดียวกัน เช่น ค่าของ x เพิ่มขึ้น ค่าของ y ก็จะเพิ่มขึ้น หรือว่าค่าของ x ลดลง ค่าของ y ก็จะลดลง นั่นคือความสัมพันธ์เชิงบวกครับผม กับความสัมพันธ์เชิงลบ หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะมีการ ผกผันกัน ตัวอย่างเช่น ค่าของ x เพิ่มขึ้น แต่ค่าของ y กลับลดลง หรือว่าค่าของ y เพิ่มขึ้น แต่ค่าของ x กลับลดลง อย่างเงี้ยครับผม มีความสัมพันธ์2แบบเนาะ นอกจากพิจารณาทิศทางของความสัมพันธ์แล้วยังต้องพิจารณาถึงระดับของความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วย นะครับ ดูตามภาพ แล้วจะเห็นได้ว่า ความสัมพันธ์ของข้อมูลเนี่ยมีค่าตั้งแต่ -1 จนถึง 1 ลักษณะของแผนภาพการกระจายก็จะเป็นไปตามภาพเนาะ ดูไปทางซ้ายสุดมีลักษณะเป็นเส้นตรงเฉียงลงถูกไหมแบบตรงๆเลย แล้วเริ่มมีการกระจายออก กระจายออก กระจายออก และย้อนกลับมาเป็นแบบเส้นตรงเฉียงขึ้นนะครับผม ทางด้านซ้ายเนี่ยคือความสัมพันธ์เชิงลบ ทางด้านขวาคือความสัมพันธ์เชิงบวก ตรงกลางคือไม่มีความสัมพันธ์ จะเห็นได้ว่ากราฟการกระจายกระจายมั่วซั่วมาก ไม่ได้ดูเป็นเส้นเลยเนาะ แต่ทีนี้ระดับความสัมพันธ์เนี่ยจะคิดออกมาได้ยังไง การหาความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักไว้เลยนะครับ คือความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลเนี่ย มันจะไม่เท่ากับความเป็นเหตุเป็นผล ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าความสัมพันธ์ของส่วนสูงและน้ำหนัก มีค่าความสัมพันธ์ที่สูงมากๆเลย และเป็นความสัมพันธ์ในเชิงบวก ถูกไหมฮะ มันจะสัมพันธ์กันมากก็จริง แต่เราไม่สามารถสรุปได้เลยครับว่าไอ้ที่ส่วนสูงมันสูงเนี่ยมันมีส่งผลต่อน้ำหนัก น้ำหนักเยอะเนี่ยมันเพราะส่วนสูงหรือเปล่า ไม่ใช่ น้ำหนักเยอะมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรากินก็ได้ เพราะฉะนั้นจำให้ดีครับผม ความสัมพันธ์เยอะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นการ ความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน ทีนี้การหาความสัมพันธ์ของข้อมูลสามารถหาได้ยังไงล่ะ ถ้าเป็นการคำนวณอาจจะค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นครูเลยใช้โปรแกรม Excel เข้ามาเพื่อวิเคราะห์ถึงระดับความสัมพันธ์ของข้อมูล นั่นเองนะครับผม อันนี้ทีนี้ครูมีตัวอย่างเป็นข้อมูลของส่วนสูงและข้อมูลของน้ำหนัก ของใครก็ไม่รู้แหละ เก็บข้อมูลเข้ามาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมครูใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณหาค่าความสัมพันธ์ของข้อมูล โดยที่หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วครูคลุมข้อมูลทั้งหมดทั้งสองข้อมูลเนาะและเขียนสูตรตามนี้ครับผม เขียนเครื่องหมายเท่ากับใส่คำว่า color เข้าไป โดยที่จะเป็น table 6 ส่วนสูงก็คือ ให้ลากข้อมูลของส่วนสูงทั้งหมดเอาไว้ กับ table 6 น้ำหนักก็คือลากข้อมูลของชุดน้ำหนักเอาไว้ เป็นชุดข้อมูลของ 2 ชุดเนาะและใส่วงเล็บของมันให้เรียบร้อยตามสูตรนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นกด enter เราจะได้ข้อมูลของค่าความสัมพันธ์ของข้อมูลชุดนี้ออกมา จะได้ว่าข้อมูลออกมาเท่าไหร่ 5.7 5.7 มีความสัมพันธ์อยู่ในระดับอะไรจำได้ไหมจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูครับผม 5.7 5.7 จะอยู่ในช่วงของประมาณปานกลางเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกไปดูของกราฟเมื่อกี้นี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับกราฟเนี่ยมันกระจายกันก็จริง แต่ถ้าดูภาพรวมของกราฟเนี่ยมีลักษณะเป็นไงเป็นแนวแบบชี้ขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกการหาค่าความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลเนี่ยทำโดย Excel เนี่ยจะง่ายที่สุดสำหรับหัวข้อการวิเคราะห์เชิงพรรณนาเนี่ยเนื้อหาก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้เป็นไงยากไหมครับ อาจจะยากนิดนึงเนาะเพราะเกี่ยวกับเลขหลายๆคนไม่ชอบเลขก็อาจจะบอกว่ายากมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เก่งเลขเนี่ยแล้วอยากเข้าใจเรื่องนี้ต้องไปทดลองทำนะครับผมหาแบบฝึกหัดหาอะไรมาทดลอง การวิเคราะห์เชิงพรรณนาที่วันนี้ครูพูดมีอะไรบ้างยังจำได้อยู่ไหมค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่ามัธยฐานคืออะไร ฐานนิยมคืออะไร SD คืออะไรมีการคำนวณยังไงนะครับผมการหาค่าความสัมพันธ์ของข้อมูลคืออะไร มีประโยชน์อะไรมีแบบไหนบ้างมีระดับอะไรบ้าง มากระดับเท่าไหร่น้อยระดับเท่าไหร่นะครับผมสำหรับในวันนี้เนื้อหามีเพียงเท่านี้ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่และพูดถึงหัวข้อใหม่ด้วยกันก็คือการวิเคราะห์เชิงทำนายเนื้อหาค่อนข้างแน่นนะครับผมสัปดาห์หน้าเพราะงั้นสำหรับสัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน